สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้าๆท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ผมน้า Txy fishing teem ก็พามาตกปลาที่คลองบางเลนเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นนะครับ ปลาค่อนข้างกินเหยื่อยากนะครับ นี่ลงเบ็ดไปพักหนึ่งแล้วนะครับนะ โดนตัวใหญ่ดึงไปครั้งหนึ่งแต่ไม่ติดนะครับ นี่เราก็ได้ปลามาหลายแต้มแล้วนะครับ วันนี้ก็มากับน้าอำเหมือนเดิมครับ
สวัสดีครับ
น้าอำ Fishing Team ครับ
ต้นป่าปะ
นี่ดูปลาเราตกไปพักหนึ่งแล้วครับนะ วันนี้มีผิดคิวหลายตัวเลยครับ ดูนะ ได้ปลาดุกกับมีปลาบู่ด้วยครับ ผิดคิวอย่างมากเลยครับวันนี้ เมื่อกี้ก็ดึงไปตัวใหญ่เลยครับ แต่ว่าไม่ได้ตัวครับ ติดตามต่อเลยนะครับนะ ติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับ ว่าจะมีแต้มอีกหรือเปล่าครับ ไปกันเลยครับ มาแล้วไป มาแล้วไป ครับ ก็ฝากท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาติดตามก็ขอบพระคุณมากนะครับ ติดตามชมรอลุ้นไปด้วยกันเลยครับ นะ วันนี้ว่าจะมีแต้มมากินอีกหรือเปล่าครับ เหยื่อเด็ดของเราก็ยังเป็นไส้เดือนเหมือนเดิมครับนะ ปลากระเฮน้อยครับ เลี้ยง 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 ครับผม เอาละครับ ขาว ใสงามๆเลยครับพี่น้อง
ใส่ทอดกินกับตำบักถั่ว
ครับ มาแล้วครับ เฮ้ย ผลงานเซียนอำ
เสียตู่ได้แล้ว
มาจนได้
เสียตู่ได้แล้ว
อู้ มาแล้วครับ
มาแล้วครับ ตามหาครับ
ใกล้
อย่างใหญ่เลยครับ
ฝีมือเซียนอำนะครับ โอ้ย คุ้มแล้วครับวันนี้ เฮ้ย ยี่สกครับยี่สก เยี่ยมเลยครับพี่น้อง มากินได้ กินได้
หางแดง ไซส์กำลังพอดีครับ <laughs>
สร้อยครับพี่น้อง เฮ้ย ส่วนหดเดียว ครับนานๆตอนนี้ก็เป็นเวลา ที่เราจะ ทำการเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วนะครับ ปลา เริ่ม ไม่กินเหยื่อแล้วนะครับนานะ เริ่มเงียบครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมกับน้าอำก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เอามาสวัสดีมั้ย ลาไปนะ
สวัสดีครับ
ครับมาดู ปลารวมของเราวันนี้นะครับ จากที่ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับนั่นนะ ถือว่ามีแต้มนะครับนะ ระวัง มี ยี่สก ครับ ดีที่ได้ยี่สกมานะครับนะ กับปลาดุกนี่ไม่ถ่ายไม่ทันนะครับ ปลาดุกกินเหยื่อไส้เดือนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับนะ สวัสดีครับ ยี่สกฝีมือนะอำนะครับ
ใหญ่